สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับดิฉัน เป่าวิชยาสุขไพบูลย์นักโภชนาการโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรมแพทย์ทหารอากาศนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาสาธิตวิธีการทำอาหารปั่นทางสายยาง ให้กับทุกท่านได้รับชมกันค่ะ ค่ะ สิ่งแรกที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ อุปกรณ์เนี่ยค่ะ ที่สำคัญของเราก็คือจะมีช้อนโต๊ะ ช้อนตวงนะคะ ช้อนตวงก็จะมีสี่ขนาดก็คือหนึ่งช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนชาหนึ่งส่วนสองช้อนชาและหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะอุปกรณ์ถัดมาค่ะก็จะเป็นถ้วยตวงนะคะถ้วยตวงของเราเนี่ยค่ะก็จะมีสี่ขนาดเช่นเดียวกันก็คือจะเป็นหนึ่งถ้วยตวง หนึ่งส่วนสองถ้วยตวงนะคะและหนึ่ง หนึ่งส่วนสามถ้วยตวงและหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงค่ะอุปกรณ์สองชนิดนี้นะคะจะมีสามชนิดก็คือจะเป็นแบบพลาสติกอลูมิเนียมและสแตนเลสนะคะดิฉันแนะนำให้ใช้เป็นแบบอลูมิเนียมกับสแตนเลสเพราะว่าจะทนความร้อนได้ดีนะคะ อุปกรณ์ถัดมาค่ะก็จะเป็นถ้วยตวงของเหลวนะคะที่มีปริมาตรบอกแบบนี้นะคะจะมีลักษณะทรงเตี้ยหูยาวหรือจะเป็นแบบแก้วก็คือจะเป็นแบบหูงุ้มลงไปนะคะ ทัพพีสะอาดค่ะ ช้อนสะอาด อุปกรณ์ถัดมานะคะก็จะเป็นกระชอนอลูมิเนียมหรือกระชอนสแตนเลสนะคะที่มีตาถี่แต่เราจะไม่ใช้ตาถี่หรือตาห่างจนเกินไปค่ะ อ่างผสมนะคะจะเป็นอ่างผสมแบบอลูมิเนียมหรือว่าอ่างผสมแบบสแตนเลสก็ได้ค่ะ เหยือกตวงน้ำที่มีปริมาตรบอกนะคะอุปกรณ์ชนิดนี้นะคะจะมีหลายขนาดก็คือขนาดตั้งแต่ขนาด หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันห้าร้อย สองพันสองร้อย นะคะ กระบอกเก็บอาหารค่ะที่มีปริมาตรบอกเช่นเดียวกันตัวนี้จะให้เตรียมไว้สามกระบอกเพื่อเก็บอาหารในแต่ละมื้อถัดไปนะคะ ค่ะอุปกรณ์ถัดมานะคะก็จะเป็นหม้อจะเป็นหม้อขนาดชนิดใดก็ได้นะคะแล้วก็จะต้องมีฝาปิดนะคะ อุปกรณ์ถัดมาค่ะก็จะเป็นเขียงกับมีดนะคะในเรื่องของเขียงกับมีดนะคะจะให้ใช้เป็นแบบพลาสติกไม่แนะนำให้ใช้เป็นแบบไม้นะคะถ้าสมมติว่าเราใช้เป็นแบบไม้เราเวลาเราใช้ไปนานๆนะคะมันอาจจะเกิดราได้ค่ะ และอุปกรณ์ถัดมานะคะ อุปกรณ์สุดท้ายของเราก็จะเป็นเครื่องปั่นผสมค่ะ จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้แต่แนะนำให้ใช้เป็น หกร้อย วัตต์ขึ้นไปค่ะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าหรือร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ได้เลยค่ะ อุปกรณ์ที่แนะนำไปนะคะ เราจะต้องแยกใช้ให้กับผู้ป่วยโดยตรงนะคะ และอุปกรณ์อีกสี่อย่างที่สำคัญก็คือจะเป็นหมวกคลุมผม ถุงมือ ผ้าแมสปิดปาก แล้วก็ผ้ากันเปื้อน หรือว่าจะเป็นเสื้อคลุมก็ได้นะคะ เพื่อรักษาความสะอาดกับอาหารและความปลอดภัยให้กับอาหารค่ะ ค่ะ แล้วก็มาถึงส่วนผสมของเราแล้วนะคะ ในส่วนผสมของเรานะคะ ก็จะเป็นฟักทองนะคะ ฟักทองเนี่ยค่ะ สามารถหาซื้อได้ที่ตลาดหรือว่าห้างสรรพสินค้าได้เลยนะคะ วิธีการทำฟักทองต้มเนี่ยค่ะ ก็คือเรานำมาล้างปอกเปลือก แล้วก็ล้างอีกรอบนึงเพื่อเอายางออกนะคะ ทำแบบนี้สามสเต็ป หลังจากนั้นเราก็นำมาหั่นเต๋าแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็นำมาใส่ในถ้วยตวงค่ะ ให้พูนๆเลย ที่ให้ใส่พูนๆเพราะว่าเวลาเรานำไปต้มนะคะ ตัวฟักทองเนี่ยค่ะ มันก็จะยุบตัวลงนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราใส่พอดีถ้วย ตัวฟักทองมันอาจจะไม่พอดีถ้วยนะคะ แล้วก็แยกไว้นะคะ แล้วเราก็นำไปต้มค่ะ แล้วก็วัตถุดิบถัดมานะคะ ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าค่ะ เราจะใช้กล้วยน้ำว้าสุกกำลังพอดีนะคะ ไม่เขียวหรือดำจนเกินไป ก็จะเป็นลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เรานำมาล้างปอกเปลือกล้างอีกรอบนึงนะคะ เพื่อเอายางออกนะคะสามสเต็ปเหมือนเดิมเลยนะคะ หลังจากนั้นเรานำมาปอกค่ะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ เรานำมาหั่นเอาแกนกลางออกนะคะ เราจะเอาเฉพาะแต่เนื้อนะคะ ไม่เอาแกนกลางเลย เพราะว่า มันจะอาจจะติดเม็ดลงไปในเครื่องปั่นได้ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นเนื้อกล้วยอย่างเดียวนะคะ ไม่เอาแกนกลางออก หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราหั่นเอาเนื้อออกเสร็จแล้ว เราก็นำกล้วยนะคะ ไปต้มให้สุกกำลังพอดีค่ะ ไม่ต้องต้มจนเละจนเกินไปนะคะ วัตถุดิบถัดมานะคะ ก็จะเป็นไข่ค่ะ เราจะใช้ไข่ไก่เบอร์สองนะคะ ซึ่งเป็นเบอร์มาตรฐานที่สุดในการทำอาหารปั่นผสมนะคะ ในไข่นะคะ เราจะแบ่งเป็นส่วน ก็คือจะใช้เป็นไข่ไก่ทั้งฟอง ก็คือจะเป็นไข่แดงและไข่ขาว ส่วนอีกหนึ่งส่วนก็จะเป็นไข่ขาวที่เอาไข่แดงออกนะคะ วิธีการทำไข่ลวกง่ายๆเลยค่ะ เราก็จะใช้เป็น ให้เตรียมกะละมังไว้นะคะ เราล้างไข่ทั้งหมดที่เราจะต้องใช้นะคะ ล้างเอาขี้ไก่ออก เอาฝุ่นออกให้หมด หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆลำเลียงใส่ลงไปในกะละมังนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ต้มน้ำให้เดือด นะคะ แล้วก็เทน้ำใส่ลงไปในกะละมังเลยค่ะ เอาน้ำต้มที่ของเราต้มไว้นะคะ เอาให้ท่วมไข่ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เราก็จะได้มาเป็นไข่ลวก หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ วัตถุดิบถัดมานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของน้ำตาล น้ำตาลเนี่ยค่ะ เราจะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวปกตินะคะ ไม่ต้องใช้น้ำตาลทรายขาวป่น ไม่ต้องใช้น้ำตาลทรายแดงใดๆเลย ให้ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวปกติล้วนๆเลยนะคะ วิธีการตวงก็คือเราตักน้ำตาลขึ้นมานะคะ แล้วใช้สันมีดปาด นะคะ ไม่ต้องเคาะ ไม่ต้องเขย่าเลยนะคะ ก็จะได้น้ำตาลตามส่วนที่กำหนดไว้พอดีค่ะ นี่ค่ะเราก็จะได้น้ำตาลของเรานะคะ วัตถุดิบถัดมานะคะเป็นวัตถุดิบสุดท้ายของเราแล้วค่ะก็จะเป็นน้ำมันน้ำมันนี่นะคะจะใช้เป็นน้ำมันพืชน้ำมันรำข้าวน้ำมันถั่วเหลืองนะคะไม่แนะนำให้ใช้น้ำมันปาล์มไขมันจากสัตว์ แล้วก็น้ำมันมะพร้าวนะคะ วิธีการตวงก็คือเราตักตามปกติเลยนะคะ เท่านี้ เนี่ยค่ะเพียงเท่านี้เราก็จะได้น้ำมันตามส่วนที่เรา ได้แล้วนะคะ ค่ะเมื่อเราเตรียมวัตถุดิบครบเสร็จแล้วนะคะเรานำเข้าเครื่องปั่นเลยค่ะให้เรียงตามลำดับกันเลยอย่างแรกนึงก็จะเป็นฟักทองนะคะฟักทองต้มสุกของเราใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยกล้วยต้มสุกนะคะ แล้วก็ไข่ทั้งฟองของเราค่ะ ไข่ขาวลวกสุกค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็คือน้ำมันค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราเติมน้ำเข้าไปนิดนึงเพื่อให้เครื่องปั่นปั่นสะดวกมากขึ้นค่ะ แล้วเราก็ปั่นเลยค่ะปั่นจนเขาเนียนละเอียดเลย เมื่อเราปั่นอาหารครบเสร็จแล้วนะคะเราก็นำมากรองค่ะวิธีการกรองง่ายๆก็คือเตรียมเหยือกน้ำที่มีปริมาตรบอกของเรานะคะแล้วก็กระชอนค่ะวางลงไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ค่อยๆเทอาหารลงไปค่ะ มันอาจจะข้นๆนิดนึงนะคะก็คือ ค่อยๆใส่ลงไป นะคะ อาจจะมีติดติดกันบ้างนะคะก็คือให้ใส่น้ำแล้วก็ล้างลงไปนิดนึง แล้วเราก็เทลงไปอีกรอบนึงนะคะ แล้วเราก็ใช้ช้อนคนอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้อาหารลงไปแต่ว่าไม่ต้องบี้ไม่ต้องกดเศษอาหารนะคะ เพราะว่าจะทำให้ตัวเศษอาหารของเราเนี่ยมันตกลงไปในน้ำได้ค่ะ แล้วพอเมื่อมันตกลงไปแล้วมันอาจจะไปติดสายยางได้นะคะ และเมื่อเนื้อออกไปน้ำที่เราจะต้องใช้ก็จะลดลงนะคะ ให้เราเติมน้ำอุ่น ใส่เข้าไปแล้วก็ให้อยู่ในปริมาณที่กำหนดนะคะ แล้วเราก็ใช้ทัพพีสะอาดคนให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะ นี่ค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้อาหารปั่นผสมของเราแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็ให้ใส่ในกระบอกเก็บอาหารอีกสามกระบอกเพื่อเตรียมไว้ในมื้อถัดไปนะคะ ในปริมาณที่กำหนดในแต่ละมื้อนะคะ หลังจากที่เราเอาเอ่อเราได้ทำมาแล้วนะคะ เราก็นำออกมาอุ่นนะคะ วิธีการอุ่นง่ายๆของเราเลยก็คือนำกระบอกมาวางแบบนี้นะคะ แล้วต้มน้ำร้อนให้เดือดเลย หลังจากนั้นก็ใส่ค่ะ เอาให้ตัวน้ำร้อนท่วมสูงกว่าตัวอาหารนะคะ เพื่อให้อุ่นของเขาเองนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปอุ่นในไมโครเวฟหรือว่าตุ๋นในหม้อเลยนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปอุ่นในไมโครเวฟหรือว่าตุ๋นในหม้อ มันอาจจะทำให้ไข่ลวกของเราสุกได้ค่ะ เราอาจจะไปเกิดติดในสายยาง แล้วอาหารก็จะไม่ไหลลงในสายยางนะคะ ข้อควรระวังในการเตรียมอุปกรณ์ก่อนทำอาหารทุกครั้งนะคะ ก็คือข้อหนึ่งต้องทำความสะอาดพื้นที่ให้สะอาดทุกครั้งนะคะ ข้อสองต้องทำความสะอาดอุปกรณ์และลวกน้ำร้อนก่อนทำอาหารและหลังทำอาหารทุกครั้ง ข้อสามต้องตัดเล็บและล้างมือให้สะอาดก่อนทำอาหารทุกครั้งนะคะ หากมีข้อสงสัยหรือคำปรึกษาสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง หก ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณการติดตามรับชมวิธีสาธิตการทำอาหารปั่นผสมทางสายยางนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยที่รับชมสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ